อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมครับ เปิดแบบตายๆกันนะฮะฆ่าตัวตายนะฮะ มาไอ้ปลายก็มาแล้วนะฮะ
ใครใครไปครับ
เราก็จะมาพบกับ PB ในลูกซองควยนะฮะ ซึ่งผมซื้อได้แล้ว
ชาติหนึ่งนะครับกว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้
โอ้โห แหลกเบย
เอ้าไอ ไปช่วยไก่เล่นเดียว
ช่วยไก่
เดี๋ยวไปช่วยไก่เล่นกันแบบไม่ไม่สนุกแล้วฮะ ช่วยไก่เล่นหนุกกว่าเยอะ
เออ ไก่มันโหดแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาช่วยหรอก
เอาหัวเหรอ
เออ โคตรโหดอะ
เสียตังค์ว่ะ
ไก่แม่งโคตรโหด
ไก่เจ็กแรงเว้ย เดี๋ยว ไม่ว่าเล่นนี้ไม่ได้ ไม่มี อ่อนให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่อนให้เดี๋ยวอ่อนให้
อย่าอ่อนเลย ไก่แม่งโคตรโหด โคตรโหดอะไก่อะ
ตัวไหนโหด
โอ้โห ไประวังข้างๆ ไประวังข้างๆ ข้างๆ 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 ข้างหลังด้วย ข้างหลังด้วย
ข้างไหนโอ้โห
ข้างหลังด้วย โอ้โหแหลกแหลกแหลก
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเลยเว้ย ยศน้อยแต่ใช่ว่าจะฝีมือจะกากนะจ๊ะ
มาครับ
ขอมีมีสบายนำชัยเว้ย
นานๆทีจะเติม แล้วแล้วแม่งก็แหลกด้วย โอ้โห
ไอตาเหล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 ไม่ยิ้มโดนเลยวะ
โอ้โหปิวเลย อ่าโอ้แหลก แหลกแม่งนำชัยแหลกแม่งนำก่อนเลย
เฮดช็อต ความแหลกคือชัยแห่งการเน่า
โอ้
เฮ้ยโปลูกซองรัว โปลูกซองรัว
อ่า จับ มันชื่ออะไร ชื่ออะไร
อ่าที่หนึ่งที่มันอะ สงสัยมันสู้เขาไม่ได้มันเปิดโปร
เอาจริงอ่ะ ใช่เหรอไม่เห็นโปรเลย
อ๋อ ปุ้ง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 เนี่ย
ไหนวะไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวต้องเจอด้วยตาของตัวเอง
โอ้ยเจอไก่ยิง ไก่อยู่ยังอุตส่าห์ยิงเนาะ
เฮ้ย ทำไมไก่มันเหมือนชื่อ ชื่อคำว่าลุงลิง โอ้กูระเบื่อคน
ไม่เหมือนวะ
ไม่เยอะ
เอาเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ ถือว่า สุดยอด อยากเล่นกับไก่อ่ะอยากยิงคน
โอ้ชัดชัด
อยากยิงสามเพชรอ่ะ
<laughs>
โอ้นั่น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 
เราถ้ากับภาพกระตุกก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเครื่องนะนะ ไม่เกี่ยวกับเน็ตด้วยนะเกี่ยวกับคอมผม
นั่นนั่นนั่นนี่ เฮ้ยทำไม
ที่ถ่ายมาแล้วก็ตก พอดีผม ใช้อะไร แปลงไฟใช้โซนี่ไวกัสอยู่
ยังจะอุตส่าห์ยังอุตส่าห์ทอเลนอัดอีกเนาะ เฮ้ยอะไรวะ ถ้าจะโหดเกินไปแล้วนะ รอบไหนล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเปิดโปรซิมเปิดโปรนะเว้ย
เปิดโปร <laughs> โปรอะไร
โปรโหดเว้ย
โปรโหดมา เปิดโปรโหดเลยครับ เนี่ยโปรโหดจับ
อืมโปรโหดเป็นไงล่ะเจอโปรโหดคิวสามอ่ะ
นี่เราเทพตังกันนะสองคนนี้เทพตังในทีม มาเปิดโปรโหดนะฮะ
รหัส ไม่รหัสรหัสนี้ก็ใช้รหัสอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โหลูกซองบิ๊ก ลูกซองบิ๊กมอเทน เฮ้ยน่ะเห็นไหมมันโคตรรัวเลยอ่ะ เห็นไหมที่แกยิงด้วยอ่ะ
เฮ้ยลูกสวนหมด เอ้าอยู่หลังเหรอ
ล้างแขนให้แล้ว
โปรโหดนะโปรโหดไประวัง
สู้ไม่ไหว อืมเอ้า ทำไมสู้ไอ้ฮัททายยิงนัดเดียวมันไม่ตายวะ
โอ้โหโหดว่ะ
นั่นน่ะมันยิง
เออไอ้บิ๊กอะยิงรัว
สุดยอด มันยิงปุ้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 งแล้วพอตายก็รูปไปขึ้นรูปเป็นสเปซ โอ้ยเหลือเจ็ดสิบสอง
นะนานๆทีก็ต้องมีตรงมีเติมอะไรบ้างนะ
โอ้ยตายเลย
จุงเบยอ่ะโหชัดเบย
คอยดูคอยดูนะครับยี่สิบคิวกับสิบสามคิวเดี๋ยวผมจะไล่ตามมันให้ทัน
สิบคิวสิบสามเดทไหมฮะ
ก็เขาสิบสามคิวไง เอา เอาอะไรฮะไทม์อยู่ไหนวะไม่เห็นเห็น อะไร
เป็นเหี้ยอะไรกันนะ แม่งมาเดินเล่นอะไรกันอยู่
โอ้ ไปมั่วกับเขาจนตายเลยเว้ย
ครับนี่ครับผมเล่นอย่างนี้นะกากๆไม่มี
เฮ้ยซิมไก่น้ำแล้วเว้ยเฮ้ยเล่นดีดี
ไม่มีตัดต่อนะ
ไก่น้ำแล้วเล่นดีดี โอ้โหแล้วทีดี เฮ้ยเหลือร้อยสิบเจ็ดเลยวะเฮ้ย
โอ้แหลกแหลกแหลก
ไอ้บิ๊กโป ไม่ชัดอะ เดินไปทางไหนแม่งไล่ยิงหัวตลอด
โอ้เลือดเหลือร้อยสิบเจ็ดเลือดเหลือร้อยสิบเจ็ด
อย่าลุมดิเฮ้ย ข้องใจใส่เดี่ยวเว้ยอย่าลุมดิ อะไรมันมีแต่คนชอบตุ๋ยอะ
เอ้า
ไอ้บิ๊กอะ มันชื่อบิ๊กอะอะไรวะ
โปโปบิ๊กโป
หน้ากากหน้ากากบีไทยแลนด์ มันแบบ
นั่งกับ PB เทแลนด์สติกเกอร์หลุดนะ
สติกเกอร์หลุด มันของแถม หน้ากากบีไทยแลนด์สติกเกอร์หลุดมันต่างจาก PB ไทยแลนด์ตรงไม่มีสติกเกอร์เฉยความสามารถก็
เออใช่ไม่มี ไม่มีเขียนว่า ที เอ็น ที เอ็น Thailand
เออที่เอ็นไทยแลนด์คิดได้ไงวะ
P P บิน P P B T N
พีเป็น PB ทัดถุย ใครเป็นคนจะส่งวะ
ใครแม่งเป็นคนคิดอักษรย่อเป็นตัว ที เอ็น วะ เขามี ที เอชเขามีที
ก็ไทยแลนด์ไงแอล
เอช
เอ แอล เอ เอ็น ดี ไง
โอ้ไม่น่าเล่นมีดเลย มีด
โอ้ยไอ้ฮัททาฮัททามันรู้ดีไหมวะ
<laughs>
ห้าคิวเอง นี่ความสุขนั้นเป็นของเรา
แต่ต่อไปก็ไปเล่นกลนะ พอไปเล่นกลปุ๊บก็ต้องไปเล่นมีดต่อ
มีดมีดไม่เล่นนะเว้ย
เล่นเล่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีห้องโปรมีดมันไม่ค่อยไปโปร
มีด เขาไม่มีมีดอะสิ
ซื้อเอาดิ มีดคู่ก็ได้กระโหลกกะลามึงอะ
เล่นเล่น จี เอช ดีกว่าเอ้ยเล่น เอ็ม เจ็ด ดีกว่า เอ้ยโหชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋
มีระเบิดทั้งสองลูกแม่งก็ไม่ยอมใช้
เฮ้ยไอ้ฮัตถามันก็เก่งนะ
อืมนำโปร
เอ้ยเออว่ะลืมใช้พกโอ้โห โอ้โหมันไม่ใช้พกวะโอ้โหถึงว่าทำไมกากา
มาปลายเขาจะเริ่มโหดแล้วนะ เขาจะเริ่มใช้โปรโหดแล้วนะ
อ่าอ่า พกยาไม่ถนัดเลย
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
เอ้ยช็อต เขียนเฮเขียนคิว
เลือดเหลือร้อยยี่สิบเบย
สุดก็ เอ้า
เจอเขาเฮดช็อตคืนเลย
เอ้ยตุ๋ยโอ้ยมันโปรไอ้บิ๊กอะชัดเจนเลย
บิ๊กขนาดโปร
มันมันมันลูกซองมัน
โปรไม่ยังไม่ได้ที่หนึ่ง
โปรยังได้แค่ยี่สิบสี่โปรยังได้ยี่สิบสี่อะคิดดูดิ
โปรได้แค่เนี้ย
โอ้โห
โปรกาก นี่ขอยืมลูกซองไอ้ปลายมาใช้หน่อย
โดนโดยโดย
ยืมลูกซองไอ้ปลายมาใช้หน่อย
โหดไปไหนวะยิงไม่ตายอ่ะ ไอ้บิ๊กอีกแล้วตัวจุ้น โดนโดนเดี๋ยววิ่งไปคิดก่อน
มีระเบิดสองนัดหรือสองลูก
แป้ง
แม่งก็ยังจะขยันถ่าย
โอ้โห
ขยันถ่ายเลยไม่รู้จะอัพลงได้ไหมเนี่ย
รอไปก่อน
อืมมีดใส่
โอ้ยไอ้บิ๊กนี่มันยังอุตส่าห์ตามมายิงอีกเนาะ ทำไมฟะทำไมพวกเรานำโด่งกันเลยวะสี่สามสอง ไม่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 เก้ากันอยู่เลยวะ เอ้าแย่งกันอีกของฉัน
กากกากกากบิ๊กกาก
ฉันของฉัน ไอ้ชอหัวแตกเอ้ยของใครวะ เอ้ยใครยิงวะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะไอ้ดีวี
อู้แหลกแหลกแหลก
สิมันแล้วว่าเรามาไกลเกินไปหรือเปล่าวะหยุดรอหยุดรอพวกที่สามที่สี่ อะไรไอโปอะไรโป
เย่ชนะชนะโปครับชนะโปโปไม่กาก
เยส โคตรกากอ่ะ
จบนะครับ
ยังยังยังได้ไม่เท่าเราเลยอ่ะ
กากกากกาก
แต่เดมันน้อยกว่าวะ
<laughs>